ถ้าเราอยากจะแค่ได้ยินเสียงจากหนังเนี่ยเราก็ฟังจากลำโพงทีวีแบบปกติทั่วไปก็ได้นะครับ แต่ถ้าเราอยากจะเข้าไปอยู่ใจกลางหนัง ต้องลำโพง Soundbar Dolby Atmos เต็มเซตแบบนี้ครับ สวัสดีครับ ผมโรมัน LCDTVTHAILAND ครับ ผมเชื่อว่า FC หลาย ๆ ท่านเนี่ย น่าจะเคยเข้าโรงหนัง Dolby Atmos นะครับ แล้วก็ประทับใจพวกลำโพงด้านบน Overhead Channel ของเขาเนี่ย ยิงเสียง 360 องศา เห็นไหมพวกฝนตกฟ้าร้อง เครื่องบินบินผ่าน ถูกต้องไหมครับ แต่ในสมัยก่อนเนี่ย การจะมีระบบ Home Theater แบบเนี่ย มันมี cost ขึ้นมา แล้วก็การติดตั้งเนี่ย ยุ่งยากพอสมควรเลยครับ ไหนจะต้องมีพวก AV receiver ลำโพงแยกชิ้น ตลอดจนพวกสายลำโพงระยงระยางดูวุ่นวายไปหมด แต่ solution ที่มันง่ายในพศเนี่ยแล้วก็เป็นที่นิยมกันมากที่สุด ก็คือ Soundbar Dolby Atmos แบบนี้นี่แหละครับ แล้วก็พูดถึงแบรนด์ที่เป็นอันดับหนึ่งนะครับในวงการของลำโพง Soundbar Dolby Atmos เนี่ยก็คือ Samsung ครับ จะเรียกว่าสร้างยอดขายนะฮะมาเป็นเบอร์หนึ่งเนี่ยมาหลายปีดีดักติดต่อกัน แล้วก็รุ่นที่ยอดนิยมที่สุดเลยก็จะเป็นพวก Q Series เนี่ยตอนนี้เขาเดินทางมาถึง generation ที่ 7 แล้วนะครับของ Q Series ตัวท็อป นี่เลยรุ่นที่ผมได้มารีวิวนะครับ Samsung HW-Q990F เห็นไหมลงท้ายด้วย F แล้วนะครับ ก็เป็น gen ใหม่เลยนะครับ มันเป็นลำโพง Soundbar แบบ 11.1.4 Channel ประกอบไปด้วยลำโพงบาร์หลักด้านหน้านี่ตัวนี้เลยนะครับ มีซับวูเฟอร์ให้ 1 ลูก แล้วก็ลำโพงคู่หลังให้มา 1 คู่แบบนี้ เวลาติดตั้งเนี่ยทำได้ง่ายนะครับ แค่เอาลำโพงแต่ละชิ้นเนี่ยไปวางประจำตำแหน่งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลัง แล้วก็เสียบปลั๊กปุ๊บพร้อมใช้งานได้ทันที โอ้เห็นไหมเนี่ยคือความง่ายของ Soundbar ครับ ส่วนตัวผมเองเนี่ยก็ set up นะครับเคียงคู่กับทีวี 8K Neo QLED ของเขานะครับ ผ่าน HDMI เส้นเดียวแบบเนี้ยพอร์ต eARC นี่แหละ ส่งผ่านเสียงจากทีวีลงสู่ Soundbar ได้เลย เห็นไหมครับ แบบนี้แหละ เป็นการสร้างโรงหนังขนาดย่อมในห้องนั่งเล่นของผมครับ แล้วถามว่ารุ่นเก่านะครับอย่าง Q990D เนี่ยกับรุ่นใหม่อย่าง Q990F เนี่ยมันมีอะไรแตกต่างกันบ้าง เอาอย่างแรกก่อนนะครับ มันจะมีการปรับโฉมด้านดีไซน์เนี่ยอย่างตัวบาร์หลักนะครับ ด้านบนของรุ่นใหม่เนี่ยจะมีการเดินเป็นลายเส้นแบบนี้นะครับ ให้ความพรีเมียมแล้วก็ดูหรูหราขึ้น แต่ถ้าเป็นรุ่นเก่าเนี่ยจะเป็นตะแกรงรูๆแบบนี้ครับ อย่างที่2เนี่ยคือตัวตู้ซับวูเฟอร์นะครับ เห็นไหมมันมีทรวดทรงที่เล็กลงนะ แต่ว่าเขามีการเบิ้ลตัวดอกลำโพงซับวูเฟอร์เนี่ยให้เป็นดอกคู่เลยซ้ายขวาประกบกันแบบนี้นะเพื่อปั๊มเบสให้มันมีเสียงที่แน่นครับ ข้อดีลองดูนะครับ พอมันมี sizing ที่ compact ลง เวลาเราจัดวางในพื้นที่จริงๆเนี่ยมันไม่เทอะทะเกะกะกินพื้นที่ครับ อย่างพวกห้องในคอนโดมิเนียมเนี่ยก็สามารถตั้งได้สบายเลยนะ ส่วนตัวบาร์หลักของเขาเนี่ยก็จะยิงเสียงได้รอบทิศทางเลยนะ จะมีดอกลำโพงที่ยิงเสียงออกด้านหน้า front firing side firing ออกด้านข้าง ตลอดจน up firing ยิงเสียงขึ้นด้านบนนะครับ กระทบชิ่งเพดานแล้วก็เด้งลงมา ก็ถูกติดตั้งไว้ตรงนี้เช่นกันครับ ลำโพงเนี่ยถ้าเป็น surround คู่หลังนะครับเขาก็ยิงเสียงได้รอบทิศเช่นกันนะเนี่ยด้านบนด้านข้างด้านหน้าก็ทำได้หมด ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเพื่อสร้างสนามเสียงนะครับแบบ immersive 360 องศารอบทิศทางของจริงครับ แล้วสูตรลับเสียงดีของเขาเนี่ยเห็นไหมลำโพงทุกชิ้นทุกตัวของเขาเนี่ยก็ผ่านการ fine-tune นะจาก Samsung Audio Lab ที่ Los Angeles California ก็จัดว่าเป็น R&D Center เนี่ยด้านเสียงของ Samsung โดยเฉพาะครับ สถานที่นี้นะครับแหล่งบ่มเพาะสูตรลับเสียงดีของลำโพง Samsung ครับ ส่วนพอร์ตช่องต่อเนี่ยเขาให้ HDMI in มา 2 ช่องนะครับ แล้วก็มี HDMI out 1 ช่อง เป็นเวอร์ชัน2.1 ด้วย ต้องบอกก่อนนะครับว่าถ้าเป็นแบรนด์อื่นเนี่ยบางเจ้าเขาไม่ได้ให้ HDMI in มาแล้วนะ แล้วก็รวมถึงพวก optic นะครับ ส่วนการเชื่อมต่อไร้สายเนี่ยก็รองรับทั้ง Bluetooth แล้วก็ Wi-Fi Wi-Fi เนี่ยเราฟังเพลงแบบไร้สายได้ด้วยนะ จริงๆเนี่ยเขามีฟีเจอร์ที่เจ๋งมากอย่าง Space Fit Sound Pro นะครับ เป็นฟีเจอร์ที่ช่วยปรับจูนเสียง ให้เข้ากับสภาพแวดล้อมภายในห้องของเราอย่างอัตโนมัติครับ ขั้นแรกเนี่ยให้เราไปเปิดไมโครโฟนนะครับที่ตัวบาร์หลักตรงนี้ปุ๊บเราก็สามารถทำผ่านแอปได้เลยเขาก็จะช่วยจูนเสียงนะครับให้เสียงเนี่ยมัน optimal optimize ที่สุด แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยจริงๆ ผมเป็นคนที่มีโอกาสได้รีวิวลำโพง soundbar จาก Samsung หลาย ๆ รุ่นนะครับ คือผมอยากจะบอกว่าเวลาเราแกะกล่อง soundbar ของเขาออกมาใช้ปุ๊บเนี่ยเสียงเนี่ยมันดีได้มาตรฐานพร้อมใช้งานเลย แทบทุกรุ่น โอ้โห อันนี้คือข้อดีของเขาเลยนะ รวมถึง Q990F รุ่นนี้เช่นกันครับ ผมใช้หนังเรื่อง Deep Water Horizon นะครับ เสียงเนี่ยเป็น Dolby Atmos รอบทิศทางด้วย ในฉากที่พระเอกเนี่ยเขาหนีตายนะครับ จากแท่นขุดเจาะน้ำมันกลางทะเลที่กำลังระเบิด อยากจะให้ฟังเสียงเปลวเพลิงที่ถาโถมนะครับ มันจะมีความใหญ่โต รวมถึงพวกเสียงเอฟเฟกต์เนี่ยที่เศษเหล็กนะครับร่วงตกลงมาจากด้านบนลงมาด้านล่างนะครับ มันจะมีความชัดแจ้งมากๆเลยทำให้บรรยากาศรายล้อมเนี่ยมันมีความเข้มข้นเป็นตัวเป็นตนครับ ฟังสนุกลุ้นระทึกได้ feel แบบเหมือนผมเข้าไปนั่งอยู่ในเหตุการณ์จริงๆอะลองฟังกันดูนะครับ ส่วนเบสเนี่ยเนื่องจากซับวูเฟอร์เนี่ยเป็นดอกคู่ดีไซน์ใหม่ภายใต้ตัวตู้ที่เล็กลงนะครับ จึงได้ความสดกระชับถ่ายทอดความหนักแน่นได้อย่างน่าประทับใจนะ เห็นไหมพวกสเกลเสียงเนี่ยมันดูฟูฟ่องเต็มห้องเลยครับ ถัดมาเนี่ยมาดูหนังอย่าง Sonic ภาค 2 กันบ้างนะครับ เม่นสายฟ้าของเรานี่แหละ ในฉากที่ดร. Eggman เนี่ยเขายิงแสงเลเซอร์นะครับแบบรอบทิศเลย จะได้ยินเสียงแบบพุ่งหน้าพุ่งข้างนะครับหรือวิ่งรอบหัวด้านบนเนี่ยโยนข้ามหัวข้ามฝั่งไปไปมามาแบบนี้ เสียงโดยรวมเนี่ยมันสอดประสานเข้ากันได้อย่างกลมกลืนนะครับ มันเป็นเสียงโอบล้อม Immersive ท่วมทั้งห้องนะครับ อย่างที่พวกเราต้องการเลยครับ จับมิติได้ง่ายด้วยนะ
All seeing.
Looks like your fancy robot has a glitch. Is it me? What about me? Over here. Up top, down below, behind you. Oh, I'm over here. Over here.
You can't outsmart me! I'm the outsmarterer!
โดยรวมเรื่องคุณภาพเสียงเนี่ยยังไม่มี soundbar ในคลาสราคา 2-3 หมื่นบาทเนี่ยรุ่นไหนที่ให้ครบเซตแบบนี้ ท้าชนรุ่นนี้ได้ครับ จริงๆเนี่ย Samsung เขามีฟีเจอร์พิเศษนะครับ เมื่อเราใช้งานลำโพง soundbar เคียงคู่กับทีวีแบรนด์ Samsung โดยเฉพาะ Exclusive เลยนะ แบรนด์อื่นจะใช้ไม่ได้นะครับ เขาวางสนุกไว้แล้ว อย่างแรกเลยคือ Q Symphony คือฟีเจอร์การรวมพลังเสียงนะ ของลำโพง soundbar กับลำโพงทีวีเนี่ยให้มันร่วมด้วยช่วยกันยิงออกมาพร้อมๆกันได้ครับ ยิ่งเราใช้กับพวกทีวี 8K ตัวบนๆนะ มันจะมีลำโพงติดตั้งนะฮะอยู่บริเวณด้านบนของทีวีด้วย มิติเสียงเนี่ยมันจะยิ่งปิงปังขึ้นด้วยครับ เราสามารถกดรวมร่างลำโพงนะครับ ได้ที่เมนูตรงนี้เลยครับ อย่างที่2เนี่ยคือฟีเจอร์การส่งผ่านเสียงแบบไร้สาย ไม่ต้องใช้สาย HDMI ก็ทำได้นะครับ Samsung เนี่ยเขาเรียกว่า Wireless Dolby Atmos นะครับ ไม่ใช่แค่ส่งผ่านเสียงธรรมดานะ ส่งผ่านเสียงแบบ Dolby Atmos ก็ทำได้ด้วย มันเป็น solution ที่ดีเลยนะครับสำหรับท่านที่แบบเฮ้ยไม่อยากจะเชื่อมต่อสายให้มันดูวุ่นวายอ่ะบางทีต้องการบริเวณทีวีของเราเนี่ยให้มันดูclean clean นะครับก็ใช้ฟีเจอร์ Wireless Dolby Atmos ได้นะครับ ก็เข้าไปกดที่เมนูแบบนี้ได้เช่นกันนะ ส่งผ่านเสียงมาที่ Soundbar ได้เลย ที่สำคัญผมลองเรื่องคุณภาพของเสียงแล้วนะครับ มีสายเนี่ยมันดีที่สุดอยู่แล้วนะครับ แต่พอแบบไร้สายเนี่ยมัน drop น้อยมากๆด้วย จัดว่าใช้ได้เลย ก็ถือว่าเป็นทางเลือกนะ ถัดมาเนี่ยเรามาทดสอบการฟังเพลงกันบ้างครับ ต้องยอมรับนะว่าถ้าเป็น Soundbar Q Series ในยุคก่อนๆเนี่ย6-7 ปีที่ผ่านมาเนี่ยดูหนังก็มันแหละ แต่ถ้าฟังเพลงเนี่ยที่มันยังจะติดกร้านไปบ้างสักเล็กน้อยนะครับ พอกาลเวลาผ่านไปเนี่ยเขาก็มีการพัฒนาแล้วก็ขัดเกลาให้ดีขึ้นนะครับ สัก 2-3 gen ให้หลังเนี่ยถือว่าฟังเพลงไพเราะขึ้นมากๆแล้วนะครับ รวมถึงรุ่นนี้เช่นกันแน่การรองรับนะครับพวกแอปฟังเพลงต่างๆเนี่ยพวกที่คนไทยใช้กันนะ Spotify Tidal พวกเนี้ยก็รองรับทั้งหมดนะครับ ฟังผ่าน Wi-Fi ได้เลยนะก็คือ Spotify Connect Tidal Connect ครับ แล้วก็รวมถึงการ cast จากมือถืออย่าง Android แล้วก็การ AirPlay จากมือถืออย่าง iPhone ก็เล่นได้เช่นกันนะ แล้วก็บอกว่าเป็นข้อมูลนิดนึงนะครับว่าการฟังเพลงนะครับผ่าน Wi-Fi คุณภาพเสียงมันดีกว่า Bluetooth นะครับ ผมลองให้ทดสอบฟังเพลงอย่าง Especially for You นะครับจากแอป Tidal ของผมดูนะครับโยนขึ้นไปเล่น จุดที่อยากจะให้สังเกตนะครับก็คือเสียงร้องนะมันมีความเนียน ชัด ไม่บาดนะครับ โดยรวมเนี่ยถือว่ามอบความสุนทรีในการฟังเพลงเนี่ยให้กับผมเนี่ยได้อย่างพอดีคำเลยครับ ถ้าเราเทียบกับขนาดของ Soundbar ตัวเท่านี้นะ ลองฟังกันดู
Especially for you. I wanna let you know what I was going through. All the time we were apart, I thought of you. You were in my heart, my love never changed. I still feel the same.
อีกสักเพลงนะครับ มาลองฟังเพลง Happy จาก Ashanti ดู นี่เอาไว้ทดสอบพลังเบสนะ เห็นไหมเสียงเบสเนี่ยมันมีความแน่น กระชับ เก็บตัวไว ไม่ติดเบลอนะครับ ตรงนี้ก็เป็นผลพลอยได้จากการออกแบบตัวตู้ซับวูเฟอร์ใหม่นะครับ ที่เป็นดอกดูโอแบบนี้ ลองฟังกันดูนะ
Right back at ya. It's the world's most talented record label, Murder Inc. <laughs> And that angelic voice you hear in the background, oh, that's our new princess of hip hop and R&B. Yeah.
ฉะนั้นเนี่ยคือถ้าท่านไหนเนี่ยเอา soundbar ไปใช้ดูหนังจนเบื่อแล้วนะครับ อย่าลืมเอามาลองฟังเพลงกันด้วยนะ ส่วนอีกข้อแนะนำเนี่ยคือการไปดาวน์โหลดแอปอย่าง SmartThings นะครับมาติดตั้งไว้บนโทรศัพท์มือถือ เราสามารถใช้มือถือเนี่ยเป็นศูนย์กลางในการควบคุม แล้วก็ปรับจูนเสียงของลำโพง soundbar ตัวเนี้ยได้แบบเบ็ดเสร็จครบหมดจดเลยนะครับ เห็นไหมจะปรับเพิ่มลด volume ก็ทำได้ เปลี่ยนโหมดเสียงมี standard มี surround รวมถึงโหมดเกมด้วยที่จะให้เสียงรอบทิศทางได้มีมิติขึ้นแบบเนี้ยเวลาเราเล่นเกมนะครับโอ้โหเสียงรายล้อมเราเลย ตลอดจนการ boost พวกเสียง dialogue บทสนทนานะครับหรือการเพิ่มลดเบสเนี่ยก็ทำผ่านแอปได้ครับ ทีนี้มาดูข้อควรรู้แล้วก็ข้อแนะนำของ Soundbar Q990F ตัวนี้กันบ้างนะครับ ฟีเจอร์เนี่ยอย่างพวก Q Symphony ที่รวมพลังลำโพง Soundbar กับลำโพงทีวีให้ยิงเสียงมาพร้อมกันเนี่ยกับฟีเจอร์อย่าง Wireless Dolby Atmos ส่งผ่านเสียง Dolby Atmos ไร้สาย ทั้ง Soundbar และทีวีจะต้องเป็นแบรนด์ Samsung เหมือนกันนะจ๊ะ แบรนด์อื่นหมดสิทธิ์เลย เขาวางสนุกไว้แล้วนะครับ ฉะนั้นยังไงตรงเนี้ยเราต้อง make sure ให้ดีนะ และอย่างที่2เนี่ยคือเห็นไหมเขาให้ลำโพงคู่หลังแบบนี้มาด้วยนะครับ มันต้องการ 2 สิ่งนะครับ1เนี่ยเราจำเป็นต้องเสียบสายไฟถูกต้องไหมครับ ฉะนั้นการ plan เบ้าปลั๊กที่ด้านหลังเนี่ยตรงเนี้ยก็อยากจะให้ plan ล่วงหน้าไว้ให้ดีๆนะครับ จะได้ไม่ต้องใช้ปลั๊กพ่วงให้มันดูวุ่นวาย และอีกจุดหนึ่งเนี่ยก็คือขาตั้งของลำโพง surround คู่หลังเนี่ยเขาไม่ได้แถมมาให้ในกล่องนะจ๊ะ เราจะต้องซื้อหากันเอาเองนะครับ ซึ่งตามหลักแล้วเนี่ยพวกเว็บไซต์ขายของออนไลน์ก็จะมีอยู่แล้วนะครับ ข้อแนะนำของผมก็คือให้หาตัว stand เนี่ยที่มันสามารถปรับระดับสูงต่ำได้ครับ เวลาเราจัดวางเนี่ยเราจะได้กะให้มัน match กับระดับของหูของเราได้ สำหรับราคาเปิดตัวของ Samsung HW-Q990F Soundbar Dolby Atmos ตัวนี้นะครับ จะอยู่ที่ 29,990 บาทครับ แล้วก็ราคาที่เราจะซื้อหาได้จริงเนี่ย มันก็จะเพลาลงกว่าสัก step หนึ่งอยู่แล้ว ตามสูตรสำเร็จของวงการภาพและเสียงเลยนะ และนอกเหนือจากนี้นะครับ ก็ยังมี Soundbar ใน line up ของ Q Series เนี่ยอีกมากมายหลายรุ่นเลยนะครับ สามารถไปดูเป็น option ได้ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 12,990 บาทครับ สรุปสั้นๆ ง่ายๆนะครับ ในช่วง range ราคาเนี่ย 2-30,000 บาท ลำโพง Soundbar Dolby Atmos ครบจบเซตแบบนี้ทุกชิ้นนะครับ ถูกแพ็คไว้ในกล่องเดียว Q990F เนี่ยคุณภาพลอยลำที่สุดแล้ว หาตัวเปรียบเทียบยากมากครับ แล้วก็ทิ้งท้ายไว้นิดนึงนะ คือถ้าเราแค่อยากจะได้ยินเสียงจากหนัง เราก็ฟังจากลำโพงทีวีแบบธรรมดาก็ได้ แต่ถ้าเราอยากจะเข้าไปอยู่ใจกลางหนัง ลำโพง Soundbar แบบนี้นะครับ ตอบโจทย์ที่สุดในนาทีนี้แล้วนะครับ จบการรีวิวแล้วแหละนะครับ ถ้าท่านไหนชอบคลิปเนี่ยผมฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้กับช่อง LCDTVTHAILAND ของเราด้วยนะครับ สวัสดีครับ